ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุฆาตกรรมในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บ้านควนโพ ตำบลควนโพ อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ฉลุง พร้อมด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสตูล ได้ลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีภายในบ้านและห้องนอน พบศพของนางสาวพิมพาดำนุ้ย อายุ สามสิบสอง ปี นอนเปลือยท่อนล่างอยู่บนที่นอน บริเวณคอพบรอยช้ำคล้ายถูกเชือกรัด ข้างศพพบสร้อยคอหนึ่งบาทขาดตกอยู่ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตรวจสอบบริเวณรอบพื้นที่เกิดเหตุ ด้านพันตำรวจเอกนิพนธ์เหมสลามาด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล ได้ลงพื้นที่ด้วยตนเองและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสตูล ลงพื้นที่ตรวจสอบและแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านตรงข้ามในทันที โดยเบื้องต้นส่งศพต่อไปที่โรงพยาบาลสตูลเพื่อเร่งชันสูตรตรวจสอบศพอย่างละเอียดอีกครั้ง ด้านเพื่อนสนิทของผู้ตายกล่าวว่าเพื่อนสาวนั้นหน้าตาดีและอีกอย่างเป็นแม่ม่ายและมีลูกชายวัยหกขวบคนเดียว พักอาศัยอยู่กับพ่อแม่และลูกชายคนเดียว และเพื่อนเป็นคนนิสัยเรียบร้อย ส่วนไม่ทราบเรื่องคบกับใครเพราะว่าเพื่อนไม่เคยเล่าให้ฟัง ด้านนายธนงศักดิ์ล่าดีกำนันตำบลควนโพกล่าวว่า แม่ของผู้ตายเล่าว่าหลานชายวัยหกขวบนั่งเฝ้าแม่และบอกกับยายว่าแม่ยังไม่ตื่น แต่ระหว่างนั้นยายเหลือบไปเห็นลูกสาวนอนเสียชีวิตในสภาพเปลือยท่อนล่าง จึงรีบนำผ้าห่มมาปิดไว้แล้วรีบแจ้งตำรวจ รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ต่างออกมามุงดูจุดที่เกิดเหตุ และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโหดและน่ากลัว เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านตำบลควนโพแห่งนี้ และถือว่าเป็นครั้งแรก วอนขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการจับกุมคนร้ายโดยเร็วที่สุด